ประเทศไทยการเมืองไทยจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบหก นี้ ถ้ามีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะเป็นตระกูลเดียวที่มีนายกรัฐมนตรีสามคน
และเป็นรัฐมนตรีหญิงสองคนที่มาจากตระกูลเดียวกันเหรอโอ้โหนี่
อ่า คือชินวัตรครับ
ซึ่งเดี๋ยวประมาณนี้แหละฮะอีกไม่นานเนี่ยฮะพรรคร่วมรัฐบาลหลังจากพูดคุยตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
จะออกมาแถลงความชัดเจนว่าพรุ่งนี้จะโหวตสนับสนุนใคร
อ่า
เออซึ่งตอนนี้แน่นอนครับเบื้องต้นแต่ละพรรคที่คุยกันเบื้องต้นเนี่ย ทางมาทางอุ๊งอิ๊งค์ละเป็นไฟต์บังคับละ
เป็นไฟต์บังคับอุ๊งอิ๊งค์จริงๆไม่ใช่ไฟต์บังคับนะถูกฟูมฟักเพื่อเดินเข้าไปสู่โหมดนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ครับ เพียงแต่เพียงแต่ความคิดเดิมกะว่าปีสุดท้าย
อ่า อ่า
ปีที่สามของเทอมนี้
ครับ
เพื่อเตรียมตัวสร้างบารมี
อืม
สู่สู้การเลือกตั้ง
ครับ
แต่พอเบรกทางการเมืองกับนายกเศรษฐาปั๊บเนี่ยถือว่ามาเร็ว
อ่า
ปัญหาก่อนหน้านี้นั่งคิดว่าต้องบ่มให้สุกมากกว่านี้ไหม
ครับ
พร้อมหรือยัง
อืม
ขึ้นตอนนี้เร็วไปไหม
อืม
ดีเบตแบบนี้ตั้งแต่เมื่อคืนที่จันทร์ส่องหล้า
แต่พอสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจากกรณีคดีของคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ้นตำแหน่งไป
อืม
สายลม มาทางอุ๊งอิ๊งค์ทันทีครับใครบอกว่าชัยเกษมเรายืนยันตั้งแต่เมื่อวานว่านายกรัฐมนตรีที่เป็นโควต้าแคนดิเดตจะเป็นอุ๊งอิ๊งค์ครับ
นี่โพสต์ของท่านนายกวันนี้ก็เปลี่ยนโปรไฟล์นะฮะ
อืม อ่า
โปรไฟล์ทั้ง Facebook และก็ X นะครับอันนี้
นี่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 เปลี่ยนโปรไฟล์
แล้วก็ ขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งค์นี่นี่พูดนุชรูปนุชพี่โอ
นี่ นี่นี่นี่
อุ๊งอิ๊งค์ อ่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งค์นี่
คุณบบัญญาบังดิฮะเนี่ย
อ่า นี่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 ดูไปนี่เห็นนะ
นี่ นั่งเนี่ยโพสต์ว่าเนี่ย story ไอจีนั่งทานครับมื้อเที่ยงกับ
ทานข้าวมื้อเที่ยงกับท่านเศรษฐา
เออนี่ไง
ไปให้กำลังใจกัน
ครับ
ตอนนี้ทุกคนไปให้กำลังใจนายกเศรษฐาทวีสินกัน
ครับ
ประเด็นก็คือตกลงอ่ะ อุ๊งอิ๊งค์เนี่ยทำไมล่ะ
เออ
และถ้าอุ๊งอิ๊งค์เดินต่อไปคอรมอที่จะร่วมกันเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไร
แต่แน่นอนครับท่านนายกเศรษฐา พ้นจากรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ที่มีต่อว่าจะไม่ไปต่อ
อืม คือ
ที่ข่าวตอนนี้ฮะที่มาคู่กับท่านนายกเศรษฐาเนี่ย
คือ
คุณ
พิชัยชุนหวชิระครับ
บอกจะไม่ไปต่อ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
ครับอืม
ถูกเชิญมาในรัฐบาลเศรษฐาสอง
ถือว่ามีความสนิทใกล้ชิดกับท่านนายกเศรษฐานะ
อ่า
เพราะ
ทำไมทำไมถึงไม่ไป
โอ้นี่มันต้องหลายเรื่องนะ
เอาสักเรื่องสิ
อาจจะเรื่องของความประสงค์ส่วนตัว
อ่า
ที่คิดว่าเริ่มหนึ่งแล้วมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน
อ่า
อันที่สองอาจจะบางเรื่องที่ไม่พอใจบางคน
อืม
ผลงานไม่พอใจบางคนแต่ผมเชื่อประโยคหลัง
ผมผมก็ว่าประโยคหลังตอนนี้เขากำลังตามหาตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกันให้ควักครับ
เออครับ
มาดูการเมืองไทยหลังจากนี้ไปวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการแถลงร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาล
โอ้ตั้งแต่เช้านะ เออนี่
โฉมหน้าของพรรคร่วมจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้รู้เพียงแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างของพรรค
เขาบอกว่า
ร่วมรัฐบาลครับ
พรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งนะโครงสร้างพรรคร่วมรัฐบาลอาจมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
โผครม.กระทรวงต่างๆอาจจะมีสลับกัน
สลับแล้วล่ะ
โคโคตรงโคตั้งอาจจะมีคือไม่ใช่เล็กๆนะ
พี่วีรอบนี้เท่ากับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ล้างไพ่ใหม่ครับ
ครับ
และคนที่จะตัดสินใจ นั่นคือนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ใช่เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีไง
เออ
อย่าคิดว่าของเดิมคือใช่นะ
ใช่ไม่ใช่
ต้องดูนายกรัฐมนตรีคนใหม่เขาจะจัดวางยังไงแต่
แต่
วันนี้นะ
บางบางพรรคอาจจะใช่นะ
บางพรรคใช่ใช่ไหม
บางพรรคอาจจะใช่แต่บางพรรคไม่ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้วันนี้
ห้าโมงนี่แหละเดี๋ยวแถลง
เก้าโมง นะรองนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตอันดับหนึ่ง ภูมิธรรมเวชยชัยเดินทางกลับมาประเทศไทย
เห็นว่าต้องกลับกับทันหันนี่
ใช่กลับ
หาเครื่องหาเครื่องบิน
กลับเมื่อคืน
นั่นกลับกับทันหัน
กลับเมื่อคืนนะครับเก้าโมงประชุมสสกันที่พรรคเพื่อไทยครับ
ครับ
ที่ของที่รัฐสภา
อ่า
หลังจากนั้นประชุมวิปรัฐบาลและมีการประชุมครม.รักษาการครับ
ครับ
และ พรรคร่วมรัฐบาลจะแถลงร่วมกันเย็นนี้
เออนี่ต้องรอต้องรอ
ว่าตกลงอ่ะจะลงมติโหวตกันอย่างไร
และ
รอบนี้ให้รอลุ้นกัน
และพรุ่งนี้สิบโมงสภานัดประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
พี่วีตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดกี่เสียงนะ
สามร้อยสิบสามร้อยสิบสี่
สมัยรัฐบาล สามร้อยสิบสี่
สี่สามหนึ่งสี่
อ่าสามร้อยสิบสี่นะครับตอนนี้ประธานสภา
ครับ
เรียกประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกี่โมง
สิบจุดศูนย์ศูนย์ นนี่
วันศุกร์สิบโมงครับสิบโมงจะเสนอชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ที่ประชุมเนี่ย โหวตกัน
ครับ
คราวนี้พรรคฝ่ายค้านกี่เสียงเมื่อกี้พรรคพรรครัฐบาลสามหนึ่งสี่
ก็ตอนนี้ทั้งสภาสองร้อยห้าสี่ร้อยสี่ร้อยเก้าสิบสาม
อืม
หายไปเจ็ด
หายไปเจ็ดเสียง
อ่าก็อ่าก็ครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็ต้องได้ครึ่งหนึ่งนายกคนใหม่ต้องได้อย่างน้อยเกินครึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือสองสี่แปด
อย่างน้อย
แต่เลือกมาจากแคนดิเดตที่มีเสียงสส ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือยี่สิบห้าคนซึ่ง ยี่สิบห้าคนก็คือมีประชาธิปัตย์นะที่ ปริ่มแบบเส้นยาแดงเลย
พอดียี่สิบห้า
ยี่สิบห้าพอดี
คน
ก็รายชื่อคนที่มีแคนดิเดตอยู่ที่นี่ครับคุณพิธาหายไปแล้วนะฮะ
นี่ คุณพิธาหายไปคุณแพทองธารคุณ
จริงๆพี่โอ ท่านนายกเศรษฐาก็ยังอยู่ในแคนดิเดตนะ
อืม โอ้โห ใช่ใช่
ไม่ไม่พูดถึงหลักอยู่ในแคนดิเดตนะเพราะไอ้นั้นคือไอ้นั้นคือผ่านไปแล้ว
ถ้าพรรคยืนยัน กรรม
จำจำท่านนายกสมัครได้ไหม
ได้
พอนั้นปั๊บมาโหวตใหม่
ก็มาโหวตใหม่อีกรอบ
เพียงแต่ตอนนั้นก็คือมันมีการหักหลังกันแค่นั้นเองใช่ไหม
อ่า
เพื่อไทยจะเหลืออันเหลือสองคนต่อไปคือแพทองธารกับชัยเกษม
อืม
ใช่ไหมคุณอนุทิน ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะ
ลุงป้อม
พลเอกประยุทธ์ยังยังมีรายชื่อนะฮะ
ยังมีรายชื่อ
พีรพันธ์และคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ถามว่าพรุ่งนี้ถ้าเสนอคนเดียวมันสนุกที่ไหนถ้าผมเป็นสส
อ่า อ่า
โดยเฉพาะสสฝ่ายค้าน
ฝ่ายฝ่ายค้านเสนอใคร
ซึ่งมีอะไร มีพรรคเล็กมีก้าวไกลมีประชาธิปัตย์เนี่ย
อ่า
ผมเสนอนี้เลยตัวแทนฝ่ายค้านคุณจุรินทร์เนี่ย
ก็ขอเสียงรับรองจากที่ประชุม
ขอเสียงรับรอง
โอ้ยข่าวนี้ปั่นป่วนเลย
ก้าวไกลหรือว่าสสประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอได้นะ เสนอได้
เสนอเพื่อป่วนเนี่ยคุณ
ไม่ใช่หลักการ มันต้องมีแข่งขันบ้างเป็นนักการเมืองปล่อยไม่ไม่สนุกมันต้องมีส่งเข้าประกวดบ้าง
เออ
ให้ประชาชนคุณเป็นตัวแทนประชาชนให้ให้ตัวแทนประชาชนต้องมีสิทธิ์เลือก
เออ เออ
เออ
แข่งกับแข่งกับแพทองธาร
แข่งกับคุณอุ๊งอิ๊งเลย
โอ้ยปั่นป่วนไป
เสนอชื่อคุณจุรินทร์แข่งกับคุณอุ๊งอิ๊งขอเสียงรับรองนอกจากว่านอกจากว่าคุณจุรินทร์บอกว่าผมขอถอนก็แล้วแต่ไงได้รู้ไปทำไม
นี่ มันไม่ปั่นป่วนที่สภาหรอกมันปั่นป่วนที่ประชาธิปัตย์
ที่ประชาธิปัตย์ ไม่เพื่อเพื่อสสประชาธิปัตย์บางคน
นี่เชื่อหรือไม่ รอบนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เดินเข้าไปสู่โหวตเป็นคนเดือนสิงหาหมด
สิงหา
เอาลุงป้อมเกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหา
ใช่ไหม
อุ๊งอิ๊งเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา
เออ
ชัยเกษมนิติสิริเกิดวันที่ยี่สิบหกสิงหา
เหรอ
อ่า
เออท่านในอภิสิทธิ์เหรอ คนสิงหาเป็นนายกเยอะนะ
เออคนสิงหาเป็นนายกไง
พี่โอเกิดสิงหา